สาวขอสินสอด 300,000 ทอง 2 บาท ต้องจัดงานทั้งที่ไทยและสวีเดน ฝรั่งตอบว่าเขาจะยอมจ่ายถ้าเขาเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ ป้าแก้วไปอ่านเจอโพสต์หนึ่งนะคะ ของคุณชาลิยาพรนะคะ เธอบอกว่าฝรั่งเจอสาวไทยในงานเลี้ยง สาวไทยมาวีซ่าท่องเที่ยว ก็คือตั้งใจมาหาผัวฝรั่งนั่นแหละที่สวีเดนนะคะ ผู้ชายจะรับผิดชอบค่าตั๋วค่าวีซ่า แล้วจะพาลูกติดมาสวีเดนด้วย กินฟรีอยู่ฟรี จนมีงานทำมีรายได้ แล้วก็ช่วยออกค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ หลังจากนั้นเธอก็คุยเรื่องการแต่งงานนะคะ แล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าเมืองไทยมันต้องมีค่าสินสอดนะ สาวก็เลยบอกว่าจะขอเงินค่าสินสอด 300,000 ทอง 2 บาท จะต้องจัดงานแต่งทั้งที่ไทยแล้วก็ที่สวีเดน พร้อมทั้งจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่ที่เมืองไทยอีกเดือนละ 20,000 ขอเงิน 50,000 ทุกเดือนนะคะ ฝรั่งก็เลยตอบมาว่า โอเค ผมจะยอมจ่าย ถ้าผมเป็นผู้ชายคนแรกและคนเดียว และไอ้ลูกติดนั่นมันเป็นลูกของผมนะคะ ได้ฟังอย่างนี้ก็อึ้งนะ แต่การที่เขาจะรักใครสักคนมันก็ต้องรับภาระไหมอะ หรืออะไร หรือการที่จะแต่งงานกับใครสักคนจะต้องยอมรับภาระของเราให้ได้ อย่างนั้นเหรอ หรือยังไงคะ คือเรื่องนี้ป้าแก้วมองนะคะ คือ โอเค ผู้ชายเขาก็จะเอาทั้งเธอและลูกติดมาอยู่ที่ต่างประเทศด้วย แต่ผู้หญิงมีข้อแม้เยอะไปนะคะ คือมึงต้องส่งเงินให้พ่อแม่กูที่เมืองไทยเดือนละ 30,000 แล้วจะต้องให้ฉันใช้ที่นี่ด้วย ถึงแม้ฉันจะมีงานทำก็ตาม ถึงแม้คุณจะเอาลูกมาอยู่ที่นี่ด้วยก็ตาม คือ love me love my dog ถ้าคุณรักฉัน คุณต้องรักลูกฉันด้วย คือมันเยอะไปนะคะ เมื่อก่อน ก่อนที่จะมาเจอฝรั่งคนเนี้ย คุณให้พ่อแม่เดือนละเท่าไหร่นะคะ คุณมีรายได้ต่อเดือนเดือนเท่าไหร่ ถ้าคุณเคยมีรายได้เดือนละเป็นแสนอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาคุยกันนะคะ แต่มันสมเหตุสมผลนะคะ คือแต่งงาน ทองเท่าไหร่ 2 บาท 2 บาท ตอนนี้บาทหนึ่งก็ 60,000 ก็ประมาณแสนกว่านะคะ แล้วก็อะไรอะ เงินค่าสินสอดอีก 300,000 นะคะ 300,000 ก็เป็น 400,000 อ่ะ 500,000 จัดงานแต่งทั้งที่ไทยแล้วก็ที่สวีเดน ตกว่ามันเป็นล้าน คุณต้องดูฐานะของผู้ชายด้วยนะคะ ว่าเขาโอเคไหม หรือว่าที่เรียกร้องไปนะ ผู้ชายเขา รวย และเขายอมจ่ายให้เรานะคะ แต่ว่าผู้ชายพูดมาอย่างนี้ก็คือ <laughs> มันไม่ถูกนะคะ ไม่มีใครที่จะมาไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนนะคะ ยิ่งฝรั่งแล้วนะคะ ถึงแม้เขาจะไม่เคยผ่านการแต่งงาน แต่หลายคนนะคะ มีลูกกับแฟน แล้วก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดูเด็กลูกของเขาด้วยนะคะ ถึงแม้เขาไม่แต่งงานก็ตาม มันไม่มีคนโสดสนิทจริงๆหรอกนะคะ อย่างนั้นก็เป็นมีลูกติด มีเมียเก่าติด อย่างนี้ก็เยอะนะคะ คือมันต้องคุยกัน พบกันครึ่งทางนะคะ ส่วนฝ่ายผู้หญิงก็อย่าเยอะนะคะ อย่าเยอะ <laughs> ในกรณีสาวคนนี้เยอะมากนะคะ คิดว่าคงจบไม่สวยนะคะ คงต่างคนต่างไป แต่ถ้าเขายังรักและเธออ่อนข้อลงก็อาจจะได้ไปต่อนะคะ อย่างน้อยๆการไปอยู่เมืองนอก อนาคตลูกก็โอเค ถ้าเขาสามารถเอาลูกเรามาได้นะคะ ลูกเราได้เรียน แล้วได้อยู่ต่างประเทศ ได้ใช้ภาษาที่ 3 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ แล้วได้เรียนหนังสือ ได้ทำงานที่เมืองนอก เขาก็จะมีโอกาสที่ดีขึ้น ส่วนตัวเราถ้ามีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอกก็ทำงานนะคะ คือถ้าผัวไม่รวยก็ต้องช่วยกันทำงาน และถ้าฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่ที่ป้าแก้วเห็นนะคะ คือพอมีงานทำปุ๊บนะคะ ฝรั่งบอกให้แชร์ค่าใช้จ่ายในบ้าน ฝ่ายผู้หญิงก็จะไม่ค่อยยอมนะคะ คือจะอะไร มึงอยากได้เงินกูเหรอ ทำไมต้องมาอยากได้เงินฉัน อะไรแบบนี้ คือผัวเมียกัน ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ถึงแม้คุณอยู่เมืองไทยก็ตาม อย่างที่ป้าแก้วเคยพูดในหลายๆครั้ง ถึงแม้คุณอยู่เมืองไทย คุณทำงาน คุณมีผัวไทย มันก็ต้องช่วยกันหารค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่คนไทยจะไม่ใช้คำว่าคุณต้องหารค่าใช้จ่ายนะ คือฝรั่งเขาพูดชัดเจน มันต้องช่วยกันนะคะ ส่วนคนไทยจะเกรงใจนะคะ คืออ่ะเมียออกค่านั่นค่านี่ ผัวออกค่านี่นะคะ คือส่วนใหญ่ฝ่ายผัวนะคะ คนไทยก็จะไปกู้เงินมานะคะ แล้วก็เงินเดือนก็ไม่เหลือ ฝ่ายผู้หญิงก็จะมาช่วยพยุงฐานะนะคะ ช่วยผัว ช่วยเงินค่าใช้จ่ายในบ้าน มันก็คือการแชร์ชีวิต แชร์ค่าใช้จ่ายในบ้านเหมือนกันนะคะ แต่มันแยกไม่ชัดเจนเหมือนของฝรั่ง ฝรั่งเขาจะแยกชัดเจนเลยว่าคุณจะช่วยเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ แต่เขาไม่เอาเงินเราหมดนะคะ บอกได้เลย อย่างป้าแก้วกับสามีเนี่ย สามีออกค่าใช้จ่ายหลักๆเลยนะคะ ของป้าแก้วแทบไม่ได้ออกค่าอะไรเลยนะคะ แต่ก็ยังช่วยนะคะ แล้วก็สามีก็จะดูแลจัดการเงินของป้าแก้ว ถามว่าทำไมไว้ใจ เพราะว่าป้าแก้วไม่ไว้ใจตัวเอง ป้าแก้วเป็นคนใช้เงินเยอะ ป้าแก้วชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เป็นติดนิสัยคือทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ก็เลยแรกๆเขาไม่ยุ่งเลย หลังๆมาป้าแก้วให้สามีควบคุมการเงินนะคะ แต่ว่าการโอนให้ญาติพี่น้องหรือลูกที่เมืองไทย แกไม่เคยว่านะคะ ก็อยู่ที่การพูดคุยของครอบครัวใครครอบครัวมัน ป้าแก้วไม่ได้บอกว่าป้าแก้วดีหรือสามีป้าแก้วดี ไม่ใช่นะคะ คือแต่ละครอบครัวเขาก็จะมีวิธีการบริหารจัดการในแต่ละครอบครัวเป็นแบบไหนอย่างไร คือเอาครอบครัวใครมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับครอบครัวนั้นๆ ขึ้นอยู่กับผัวเมียในการเป็นอยู่การอะไร คนมีเงินเยอะก็บริหารเยอะ คนมีเงินน้อยอย่างป้าแก้วกับสามีก็ใช้แบบพอเพียงนะคะ ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อะไร ถามว่าแบรนด์มงแบรนด์เนมไม่มี ไม่เคยใช้ กระเป๋าแบรนด์นมแบรนด์เนม <laughs> ไม่ใช้ เสียดายเงินนะ คือป้าแก้วเป็นคนที่อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด คืออย่างเสื้อผ้าฉันไม่เห็นต้องใส่ของแบรนด์หรือว่าเครื่องสำอางต้องเคาน์เตอร์แบรนด์นะ ไม่นะคะ อะไรที่ใช้แล้วดีกับเรานะคะ บางทีของดีไม่ใช่ว่าจะแพงเสมอไป ของถูกก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างหน้าป้าแก้วเนี่ยนะคะ ป้าแก้วก็ใช้ของพื้นๆในห้างนะคะ ใช้เซรั่มธรรมดานะคะ ก็โอเค พูดแล้วเพิ่นย่องเจ้าของ <laughs> อ่ะ เข้าเรื่อง คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไรนะคะ ว่าผู้ชายไม่สมควรใช้คำพูดแบบนี้นะ คือถ้าผมเป็นผู้หญิงชายคนแรกของคุณ และไอ้ลูกติดสองคนนั่นเป็นของผม ผมก็จะโอเค ผมก็จะจ่ายทั้งหมด มันไม่ถูก หรือว่าผู้หญิง เฮ้ย มึงขอมากไปนะ ต้องส่งให้พ่อแม่เท่านั้นเท่านี้ มึงต้องสินสอด ต้องแต่งทั้งที่ไทยทั้งที่สวีเดนนู่นนี่นั่น ผู้หญิงก็ทำไม่ถูก หรือแบบไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นอกเรื่องหน่อยนะคะ อังกฤษวันนี้หมอกลง ไม่ใช่อังกฤษสิ เมืองที่ป้าแก้วอยู่เมืองฮัดเดอร์สฟิลด์นะคะ หมอกลงจัดมากนะคะ ตื่นขึ้นมาขนาดป้าแก้วเป็นคนที่ตื่นสาย ป้าแก้วจะทำงานเลิก 4 ทุ่มนะคะ ทำงาน 4 โมงเย็น เลิก 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านก็ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่ม แล้วก็กว่าจะนอนก็เที่ยงคืนตี 1 ก็จะตื่นสายนะคะ เป็นคนที่ตื่นสาย แต่สามีป้าแก้วจะตื่นเช้าเป็นปกตินะคะ ถึงแม้แกจะนอนทีหลังป้าแก้วก็ตาม เอ้ย จะนอนก่อนป้าแก้วก็ตาม แต่แกเป็นคนตื่นเช้านะคะ สามีป้าแก้วเป็นคนตื่นเช้า แล้วก็แกก็จะลงมาข้างล่าง แกก็จะปล่อยให้ป้าแก้วอยู่กับลูกสาวกระต่ายสี่ขานะคะ อยู่บนห้องนะคะ สัก 9 โมง หรือไม่ก็ลากยาวไป 9 โมงครึ่ง ป้าแก้วก็จะลงมาข้างล่างมาดื่มกาแฟมานู่นชิลเอาท์นะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วเวลาออกไปข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อโค้ทใส่เสื้อกันหนาว ยังไงทุกคนดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปละ วันนี้พูดมาก